นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงสถานการณ์ราคาสินค้าว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไม่มีการอนุมัติให้ปรับราคาขึ้น และตามที่เป็นข่าวคือกระบวนการบริหารจัดการทางการตลาดภายในของธุรกิจบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเช่นการกำหนดสัดส่วนการขายส่งขายปลีกเป็นกระบวนการภายในทางธุรกิจส่วนราคาที่ผู้บริโภคหรือราคาขายปลีกยังไม่มีการอนุญาตให้ปรับขึ้นโดยกระทรวงพาณิชย์จะพยายามเข้าไปดูให้ดีที่สุดจะตรึงราคาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้กระทบกับผู้บริโภคน้อยที่สุดแม้ขณะนี้ราคาน้ำมันจะมีผลสำคัญต่อต้นทุนราคาสินค้าก็ตาม กระทรวงพาณิชย์จะพยายามเข้าไปดูผมได้มอบนโยบายไปแล้วจะพยายามตรึงราคาให้มากและนานที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ขณะเดียวกันผู้ประกอบการต้องอยู่ได้ไม่เช่นนั้นจะหยุดผลิตจะกลายเป็นปัญหาของขาดตลาดตามมา ทั้งนี้ในส่วนของสินค้าสำคัญ 18 หมวดยังพยายามตรึงราคาอยู่แต่ต้องยอมรับความจริงว่าราคาน้ำมันมีส่วนมากทำให้ราคาสินค้าได้รับผลกระทบอาจต้องให้ปรับขึ้นบ้างในบางรายการที่ต้นทุนสูงขึ้นมากแต่จะพยายามดูให้อยู่ได้ทั้ง3ฝ่ายทั้งผู้ผลิตวัตถุดิบโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ประกอบการและผู้บริโภคซึ่งเป็นนโยบายที่ได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในไปดำเนินการ สำหรับ 18 กลุ่มสำคัญประกอบด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมวดอาหารสดอาหารกระป๋องข้าวสารถุงซอสปรุงรสน้ำมันพืชน้ำอัดลมนมและผลิตภัณฑ์จากนมเครื่องใช้ไฟฟ้าผลิตภัณฑ์ซักล้างปุ๋ยยาฆ่าแมลงอาหารสัตว์เหล็กปูนซีเมนต์กระดาษยาเวชภัณฑ์และบริการทางการแพทย์ บริการผ่านห้างค้าปลีกค้าส่ง